สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอาชีพโจรใน Ragnarok V Returns กันนะครับ อาชีพโจรใน Ragnarok V Returns นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนคลาสโจรที่ Job Level สิบนะครับ จากนั้น Job Level สามสิบ เอ่อจะไปเปลี่ยนเป็นอาชีพโลกิวนะครับ ซึ่งเป็นคลาสสองขีดสองนะ ต่อด้วย Job Level หกสิบ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอาชีพ Stalker นะครับ Job Level ร้อย นะคลาสสาม Shadow Chaser นะครับ แล้วก็ Job Level ห้าสิบนะครับ ก็ในอนาคตของโลกิวนะ เรามาทำความรู้จักกับ skill ของอาชีพโจรกันนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน skill แรก Attack Weak Spot นะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะพิษนะเป็นเวลา หก วินาที และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ทุกๆ สอง วินาที skill ต่อมานะครับ Double Attack นะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะโจมตีครั้งที่สองนะครับ หรือเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราโจมตีด้วย การโจมตีปกตินะ skill ต่อมานะครับ นั่นก็คือ Aggro Reduction นะครับ ก็จะเป็น skill ที่ลดความโกรธของ monster นะครับ ภายในแผนที่นะ เมื่ออัพแล้วนะครับ ก็จะลดความโกรธของ monster นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมานะครับ Enchant Attack Weak Spot นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตี skill Attack Weak Spot นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับ Throw Poison ก็จะเป็น skill ขว้างพิษนะครับ ก่อให้เกิดความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูภายในระยะ สาม เมตรนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดพิษเป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมทุกๆ สาม วินาที skill ต่อมานะครับ Detoxify นะครับ ก็จะ เป็น skill เอ่อลบ หรือยกเลิก เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ของพิษนะสำหรับตัวเองนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิลต่อมาสกิล Hiding นะครับ มีเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับในการซ่อนตัวอยู่นะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะ ถูกยกเลิกเมื่อเราโจมตี monster นะ สกิลต่อมานะครับ Enchant Throw Poison ก็จะเป็นลดสกิล cooldown ของสกิล Throw Poison นะครับ สอง วินาที อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นคลาสสองของอาชีพ Thief นั่นเองนะครับ นั่นก็คืออาชีพ Rogue Guild ซึ่งเป็นคลาสสองขีดสองนะครับ เรามาดูสกิลกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สกิลแรกนะครับ Snatcher ก็คือเพิ่มโอกาส drop เพิ่มโอกาสอัตรา drop เซนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา drop item นะครับ เมื่อกำจัด monster สกิลต่อมา Dagger Training เพิ่มพลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับอาวุธประเภท Dagger ต่อมานะครับ Double Stabbing Double Stabbing สร้างความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูภายในระยะ ก็เป็นสกิลขว้างมีดนะครับ ต่อมานะครับ Increase Dodge ก็เพิ่ม การหลบหลีกหรือเพิ่ม Dodge ห้าหน่วย สกิลต่อมานะครับ Throw Shoryuken นะครับ สร้างความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีภายในระยะ สาม เมตร เป็นสกิลปาดาวกระจายนะครับ Enchant Luck นะเพิ่ม Luck สี่หน่วย Enchant Movement Speed นะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Maximize Instinct นะครับ เพิ่มโอกาส Critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที ต่อมานะครับอาชีพระดับ High Class นะนั่นก็คือ อาชีพ Stalker นะครับเรามาดูรายละเอียดสกิลกัน สกิลแรก Sticky Trap นะครับก็คือ ลด ความเร็วเคลื่อนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ Enchant Hiding นะก็คือเพิ่ม เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ ของสกิล Hiding นะ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อใช้งานสกิล Enchant To Shoryuken เพิ่มสกิล Damage ของสกิล To Shoryuken สี่เปอร์เซ็นต์ Emergency Avoidance ก็คือหลบ หลบหลีกนะครับเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ ด้วยความเร็วการเคลื่อนที่ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะยกเลิกก็ต่อเมื่อโจมตี monster นะครับ และ อัตราหลบหลีกจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เพิ่มขึ้นตามระดับเลเวล ต่อมานะครับ Stack อ่านถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับเป็น Stack เพิ่มฮิต สิบห้า หน่วยเป็นเวลา สิบห้า วินาทีแล้วก็ พลังป้องกันการเจาะเกราะนะครับ สิบ หน่วยเป็นเวลา สิบห้า วินาที Sudden Attack นะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีภายในระยะ หนึ่ง เมตรนะ และสตันเป้าหมายเป็นเวลา สอง วินาที Enchant Maximize Instinct ลดสกิล cooldown ของสกิล Maximize Instinct หนึ่ง วินาที Absorb Shadow ลดความเร็วการเคลื่อนที่ หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะ และเพิ่มพลังโจมตี และพลังป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์ Enchant Sudden Attack ก็เพิ่มสกิล Damage ของสกิล Sudden Attack ร้อยหน่วย สำหรับการแนะนำอาชีพ Thief Rogue Stalker นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ